ค้างเหรอ ค้างไหมคะ น่ารัก พี่เต้า ขันบ่เว้าบ่แล้วเนาะ มีแต่คนถาม เอาง่ายๆนะ อยู่กับหนูหนูไม่ได้ใจดำ ไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดี แต่หนูรัก แล้วหนูก็ดูแลทุกคนดี หนูให้งานให้เงินให้โอกาส ไม่ได้ ไม่ได้อยู่แบบ คนใช้หรือนายจ้างหรือใดๆเลย ทุกคนเป็นครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องกันหมด แต่มันอาจจะถึงเวลาที่ เหมือนเขาอยู่กับเรามานานอ่ะ เขาคงรู้สึกว่า เขาเหนื่อยกับการทำงานตรงนี้แล้วมั้ง อืม ก็เลย ก็เลยทำให้มันมีพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไป อันนี้หนูเชื่อเลยถ้าเกิดใครเป็นผู้ใหญ่หรือทำงานกับคนจะรู้ว่า มันจะต้องเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น ทีนี้พอ พฤติกรรมเปลี่ยนไปในลักษณะที่ว่า โอเค บางที จริงๆหน้าที่ของการดูแลแอนเนาะ มันไม่ได้ยากเลย มันมีแค่หน้างานสองชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็ก่อนที่เราจะทำงานเนี่ย ปกติเขาก็จะกับ หากับข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม ให้เราดูแลเรา ทำความสะอาดบ้างหยิบจับเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าบางทีส่วนมากหนูก็จ้างแม่บ้านมาอยู่แล้ว หนูก็ไม่ให้น้องทำอะไรนะ คือพอเสร็จก็ ก็นอนอะไรอย่างเงี้ย ถึงบ้านก็นอน แต่ว่าบางทีถ้าถึงจะถึงเวลาทำงานรถตู้มา เตรียมรถให้พี่หน่อยนิดนึง เช็ด หรือว่าเก็บขยะหรืออะไรนิดนึง เก็บให้พี่หน่อย ก็ ก็ว่ากันไปตาม ตามหน้างาน แล้วเราก็ไม่เคยแบบ ไม่เคยจะไปจู้จี้แบบว่า เอ้ย ทำนี่ให้หน่อย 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 มันก็จะมีบ้าง ถ้าเป็นในกรณีที่ว่าโอเค ทำอะไรให้หน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทีนี้มัน พออย่างอยู่บนเวที พอนิรันดร์เข้ามาเนี่ยใช่ไหมคะ คือ คือน้องต้องต้องเข้าใจว่าน้องเป็นคนที่อาจจะช้าหน่อยในการทำงาน เราก็เลยให้คนที่เร็ว เร็วกว่าเขาทำงาน ให้ก็แค่นั้นเอง อยู่บนเวที เออ ช่วยพี่ดูคนให้หน่อยนะ แบบหยิบจับ เงินกับพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นก็คือจริงๆมันก็ไม่ต้องมีหรอก เฮากับเฮ็ดเองมาไหนอยู่ เพราะว่าเฮากับคอยซอยซอยเหลือจากของมาเองได้อยู่ แต่ว่าบางทีพอวัน ณ วันที่เรา ทำงานทุกวันมันเหนื่อยอะทุกคนมันเหนื่อยมันเหนื่อยล้าเราก็ต้องถ้าเรามีสามเราสามารถมีเงินจ้างให้คนมาทำงานได้เราก็จ้างไปเถอะ เอออะไรที่มันแบ่งเบาตัวเองอะ ก็จ้างไปเถอะให้เราอะได้มีให้เราแค่ไม่ต้องมีหน้าที่อะไรหน้าที่คือเตรียมตัวที่จะมอบความสุขให้กับแฟนเพลงก็พอแล้ว ใช่ทีนี้มันมันเลยเป็นเหมือนกับว่า ความรู้สึกคือแบบเอ้ยทำไมมันเปลี่ยนไปวะทำไมแบบเอ้ยมีอะไรไม่พูดอะไรเงี้ยเอาจริงไม่ได้ไม่ได้คุยกันเลยไม่พูดเลยก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเคไม่เป็นไรถ้างั้นพักไปเลยเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเพราะว่าคือเราคุยกันบ่อยแล้วคุยกันบ่อยเรื่องเรื่องหน้าที่ว่าให้ทำอะไรอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อย ที่จะบอกที่จะพูด พักเถอะ ไม่เป็นไรเลย พี่ต้องการคนที่อยากทำงานกับพี่ เอาง่ายๆเลยถามว่าพี่รับสมัครนี่มันบ่อึดดอกเด้แต่ว่าบ่เคย ไม่เคยจะ จะจะต้องไปประกาศรับสมัครอะไรเลย ก็เริ่ม ให้น้องพัก แต่ก็ส่งข้อความมาขอโทษอยู่แต่ก็ไม่ได้ตอบค่ะ เพราะรู้สึกว่า เขาอยู่กับหนูมานานเขาน่าจะรู้ว่าหนูเป็นคนยังไงและรู้สึก ยังไง จริงๆหนูไม่ได้เสียใจเลยที่ที่เขาจะไม่อยู่หรือเขาเขาอยากจะออกไปหรือไงหนูไม่ได้ว่าเลยนะบอกดีๆได้ แต่คือ เขาไม่พูดอะไรกับหนูเลย หนูก็เลยว่าโอเคถ้างั้นก็ ไม่จำเป็น ต้องคุย กันอีกก็ได้อืมแล้วน้องก็ส่งข้อความมาขอโทษแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเวลามันก็จะทำให้อะไรมันดีขึ้นเองแหละ แต่ตอนเนี้ยความเป็นเราอ่ะคือเรารู้สึกว่า เฮ้ยฉันก็ทำทุกอย่างเพื่อแกนะฉันเช่าบ้านให้แกอยู่ ฉันนู่นนี่นั่นให้แกทุกอย่าง แก แค่มีคนรักมีคนเอ็นดู มันก็พออยู่ด้วยกันไหมวะ อืม ก็เลย รู้สึก เฟล จริงเฟล แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดา มีอะไรคุยกันเลยค่ะ อย่างเงียบ แอนถามว่า บางทีนั่งอยู่บนรถใช่ไหมนั่งอยู่หน้ารถกับพี่มดนั่งข้าง บางทีเราคุยด้วยดีๆอ่ะ ตะคอกใส่เราก็มี เราเลยแบบ เวลาทำงานหนูเป็นเจ้านาย ทุกคนเป็นลูกจ้าง แต่พอเลิกงานทุกคนคือครอบครัวอันนี้เข้าใจเลย หนูไม่เคย ไอ้นี่เขาเลย มันหลายครั้งด้วยพูดไม่ไม่พูดแบบคือใช้คำพูดไม่ค่อยน่ารักอันนี้คือพูดคุณพูดให้ฟังตรงๆนะ อย่าไปอะไรเลย จะได้ไม่ต้องสงสัยในสิ่งที่ที่แบบอยากฟังอะไรเงี้ย อืมบางคนก็แบบว่า เมนไหมตอนหยกออกอะ ทำไมหยกต้องออกคะทำไมหยกต้องออก ก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็แค่รู้สึกว่า มัน มันสื่อสารกันผิดพลาด มันมีเรื่องของการ เหมือนดูแลคนที่มาดูแลเราเนี่ย เขาจะต้องหนึ่งเขาต้องคุยกับคนข้างนอกเนี่ยเพราะ เขาจะต้องสื่อมีวิธีการสื่อสารกับแฟนคลับที่ดีมีวิธีการสื่อสารหรือวิธีการแสดงออกกับคนที่เขาจ้างเรา ในทางที่ดีไม่ใช่ว่า ไม่ค่ะพี่แอนไม่ให้ถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันมันต้องมีวิธีการสื่อสารที่ดีเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเลือกคนที่ ที่มี การสื่อสารที่ดีเพราะไม่อย่างนั้นก็คือมันจะเสียเราเสียมาถึงเราเอง จริงๆ อันนี้ก็อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะอันนั้นคือเรื่องหยก แต่ก็จะให้เราพูดให้ได้เลยว่าทะเลาะกันมันไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ณตอนนั้นเราไม่อยากพูด ตอนนี้น้องก็ปกตินะคะคือน้องก็มาดูให้กำลังใจบ้าง อืม ความจริงความจริงอะความจริงคือสิ่งไม่ตาย เปรี้ยวมาก สิบ่ได้ไปผัดหมูติบูมากิน กินไม่ได้เลยมันเปรี้ยว มีกระเทียม นั่นแหละแล้วจริงๆมันไม่ มันเป็นเรื่องการทำงานนะทุกคนมัน บางทีมันอยู่กันมานานแล้วมันอาจจะ อาจจะไม่ได้คิด คิดไม่ถึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คงเป็นไปได้ ขัวไข่ดีกว่า ใส่น้ำมัน เข้าใจ แต่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปโกรธแค้นอะไรนะทุกคนมันมัน มันเป็นเรื่องเด็กมันเป็นเรื่อง เซนซิทีฟละเอียดอ่อน ใช้น้ำมันนิดนึง อันนี้จะเป็นน้ำมันมะพร้าว เนี่ย เลือกกินไง แต่ขอไข่ สี่ฟอง เราจะทำไข่ขยี้ แตะ หล่นเลยอ่ะ มันไหลลงแหม ไข่แตกเลย เจียวอกไก่ จริงค่ะมีผู้ดูแลมีผลจริงๆอยู่กันมานานจริงจริงนะมันมัน บางทีมัน มันอยู่กันนานๆหนูว่ามันยิ่งต้องคุยกันอะ ทีนี้มันเราเราเองอะ บางทีมันอาจจะเล่นกับเขามากมากไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้อะ ก็ไม่ได้โทษน้อง แต่ก็โทษตัวเองด้วยแล้วก็ ถือว่ามันเป็นบทเรียนสำหรับเราด้วยที่เราจะต้องคิดถึงเรื่องนี้มากขึ้น อยู่กับหนูหนูสอนตลอดแหละหนูแบบว่าเอ้ยเก็บตังค์นะ พี่มีเงินเดือนให้ แต่เก็บเก็บนะซื้อบ้านไหมเอ้ยทำบ้านไหม ออกรถไหม แบบ ก็รู้ว่าเออเขาชอบชอบผ้าชอบอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วหนูว่าแบบคือหนูเป็นห่วงอ่ะหนูรักแล้วก็เป็นห่วงอ่ะแล้วก็แบบประมาณว่า เออแบบ เบาๆลงก็ได้แล้วเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นไหมอะไรเงี้ย โอ้ยหนูสอนหมดล่ะ ยิ่งอยากให้ มี อะไรที่มันแบบ เป็นความภูมิใจของครอบครัว เราหวังดี แต่ทุกคนก็จะมีเส้นทางของตัวเองค่ะ แหม จนเช้าเลยนะ พี่จูนเป็นแดนเซอร์ เป็นหัวหน้าแดนเซอร์ใช่ไหมคะพี่จูนก็มันไม่มีใครเป็นหัวหน้าค่ะแต่ว่า ไม่มีใครเป็นหัวหน้าอันนี้ใส่ใส่แบบนิดเดียวน้ำมัน แต่ว่าคือ พี่จูนอายุเยอะมากเยอะที่สุดในทีมไงก็เลยแบบว่า ไอ้นี่ พรุ่งนี้ Impact ใช่ค่ะเข้าใจซอยค่ะจองที่ทบทวนปรับปรุง เอ่อได้ค่ะแต่แต่ หนูก็ ไม่รู้ว่าแบบ คือ คือถ้าคนทำงานคนทำงานจริงๆเนาะหนูหนูก็ว่าโอ้ยมันมันหายากนะ คนที่เขาอยากเข้ามาตรงนี้ก็ก็เยอะ โอกาสอะไรเงี้ยมันก็ไม่ ช่างเขาเถอะมันคิดคนละอย่างกันแหละ แต่ว่า จะได้กลับมาไหมอันนี้ก็ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งณเวลานั้นอาจจะ โอเค ดีแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ เอาจารย์ไปเลยไหมไอ้แมนไปไหนไม่ตอบพี่เลย
มันน่าจะ มันจะอยู่เนี่ย
อยากได้วิธีลดน้ำหนัก ลดเลยค่ะ ลดของมันของทอดอย่ากินเยอะเกินกำลังที่ตัวเองจะใช้ พูดถึงเนาะสมมติว่ามีเรื่องน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุยได้นะคะ หนูรักน้องเท่ากันอยู่แล้ว หน้าที่แต่ละคนต้อง คือมันเหนื่อยมันก็ต้องเหนื่อยเหมือนกันอะเหมือนนักดนตรีก็ต้องแบบ แดนเซอร์ก็แบบอ่ะ คนดูแลเหมือนไปกับเราเนี่ยมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วเพราะว่าเราเดินทางตลอด แล้วเราไม่ใช่มีแค่งานหน้าเดียวเรามีงานหลายหน้ามากๆแม้กระทั่งวันหยุด เราต้องแบบมีอีเวนต์ไปนู่นไปนี่มันก็ต้องไปติดตามเราปะเออมันก็ต้องไปด้วยกันแต่อย่างของหนูหนูไม่เคยบังคับน้องเลยใครจะไปก็ได้แต่หนูก็เข้าใจว่าวันหยุดเขาหนูจะมีหนูจะให้เขาพักเลยช่างมันไม่เป็นไรหนูก็ไปกันเองกับพี่บอยเห็นปะหลายๆครั้งที่เห็นขับรถไปกันเองจริงๆอ่ะมันควรที่จะมีคนไปกับเราตลอดนั่นแหละ อันนี้เรายังไม่พูดเลยถูกไหมเพราะเราก็คิดว่าเอออ่ะ ก็ ก็หยวนหยวนกันไป อืม สีเล็บมันจะเป็น มันจะเป็นไล่สี สวยนะคะแล้วก็ ขัดผงอีกที ใช่หนูก็เลยว่า หนู หนูอยากให้เขาไปลองดูเลย การการที่เราปล่อยเขาไปอ่ะคือเราหวังดีกับเขานะเขาจะได้ไปรู้ว่าข้างนอกมันเป็นยังไง อย่างพี่บอยแบบคุยไหมอะไรอย่างเงี้ย แอนก็เลยบอกพี่บอยมันแอนแอนไม่คุยแล้วเพราะว่ามันบางบางทีเราเราอาจจะบังคับเขามากเกินไปก็ได้อะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันหรอกแค่งอน หนูนะงอน น้ำพริกหมูสับกี่ตัว สมแห้งกินกับอะไร
ลาบ
อืม มากินกับทอดไข่ กินกับน้ำปลาก็อร่อยแล้ว มีร้านทำชุดสวยๆไหม ชุดแบบไหนชุดนักร้องเหรอคะ อร่อยไหมกินเพื่ออยู่ค่ะ ใช่สักวันเนี่ยเขาเขาคงจะรู้ในสิ่งที่พี่หวังดี ใช่ นั่นแหละถ้าหนูไม่พูดอย่างเงี้ยก็คือจะไม่เข้าใจถ้าสมมุติว่าหนูบอกว่าอ๋อน้องพักค่ะทุกคนก็จะไปตีความกันเองว่าเอ้าแล้วทำไมต้องพักทำไมต้องสั่งพักงานน้อง เห็นไหมพอสุดท้ายจริงๆเรามีเหตุผล มีเหตุผลมากๆเลยในการที่ ที่เราจะ ให้คนคนหนึ่งเดินออกไปจากชีวิตเราอ่ะอืม ฟิลน้ำพริกอ่อง
เวอร์มาก
หนูไม่ได้ทำ ไอ เอฟ ค่ะ แต่หนูควบควบคุมอาหาร ซ้ำ หนูของ
รถติดอ่ะหนูออกมาตั้งนานแล้ว
อืมล้ำจังไหนให้มวนโอ้เพียนล้ำบ่มวนหรอก หิวข้าวพี่โรด ทานข้าวค่ะ ขอกินปลาแดกบองเลยบ่ บ่แล้วดอก ร้านปาป้อดีไซน์ใช่ไหม ใช่ค่ะ ภูเก็ตกรกฎา ไม่ได้ไปค่ะ พี่นิวรับงานแล้ว มันเสียเหรอพี่ เสียเหรอ ที่น่าตู้เย็นนะ ปลาแดกคือที่สุด พี่แอนมี cheat day ไม่มี cheat day มันเป็นโหมดไอ้นี่มันอะแบบ feel แบบน้ำแข็งละลายอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
มันก็เลย
มันก็เลยแบบชอบแบบ
มีน้ำ
เออมีอะไรลงมา
มันมันจะชอบเป็นอยู่แล้วแค่ชั้นล่างเนี่ย
ใช่ เหมือนตู้เย็นมันเย็นไม่ทั่วถึงอะ เป็น feel แบบ อะไรสักอย่าง ทรงไปต้องกินกับน้ำปลาล่ะ ปลาคีตูนะคะ นี่ แค่เปลี่ยน เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมมันก็ผอมทุกคนตั้งใจอดทน อย่ามาเห็ดอย่ามาคิดว่าเห็ดบ่ได้คันมองสั่นก็คือบ่ต้องถาม เราเราทำจริงจังเด้เราค่อยลดได้ขนาดนี้แล้วเราก็อดทนมากๆด้วย พี่บอยนั่งกินข้าวขาหมูอยู่ข้างแอนอะแอนยังต้องกินมันเผากินอาหารของตัวเองอยู่เลยก็ดมดมกลิ่นเอานะ แล้วเราก็คิดอยู่ในสมองตัวเองเสมอว่าเฮ้ย ก็ก็อยากสวยอ่ะ ก็อยากสวยอ่ะก็อยากผอมมันก็ต้องอดทนไหมวะ อยากให้มาอีกจังชมจันทร์ปิดแล้วชมเอาเหรอคะ ชมจันทร์หัวหินเหรอคะปิดแล้วเหรอ งานแอนอะค่ะกทม ภาคกลางเหนือ แทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย อีสานมีนิดนึง ชุดขาวล่าสุดพี่แอนสวยมากอ๋อชุดยาวใช่ไหมคะ พี่แอนจะขายอยู่นะ รถมาตั้งแต่เดือนธันวา ธันวา ธันวามกรากุมภามีนาเมษา พฤษภามิถุนาเจ็ดเดือน อ๋อหนูหนูไม่ได้ขายชุดไม่ได้ขายเสื้อผ้าเลยค่ะติดวงมันยาก ทั้งจะขึ้นบ้านใหม่ก็เลย ไม่ได้ทำเลยค่ะ แล้วดูอาหารคนปกตินะ เนี่ย นี่โนนะจ๊ะ โซเดียมเยอะ ดูอาหารคนปกตินะ ดู ข้าวมื้อแรก พี่เป็นคนกินข้าวมื้อเดียวอยู่แล้ว นอกจากวันไหนถ้ามีงานตื่นเช้าจะกินสองมื้อ ขอบคุณมากเลยค่ะ ข้าวโอ๊ต เห็นที่งานเชียงคานเชียงคานตอนนั้นแอน ตอนนั้นน้ำหนัก วาเลนไทน์ใช่ไหมล่าสุด เอ่อ ตอนนั้นเริ่มลดแล้วนะแต่ว่าลดเหลือ ห้าสิบสอง ตอนนั้นน้ำหนักห้าสิบสอง มีค่ะเสื้อผ้า มีปล่อยนะมีปล่อยมีปล่อยมาอุดหนุนหน่อยนะคะ เยอะมากเลย อันยอง นี่ไงเพื่อนแอม มึงก็มาถามแอนว่ามึงกูอ้วนมากมึงลดยังไง สูงร้อยหกสิบแปดตอนนี้น้ำหนักสี่สิบห้า มาไง
มันก็สั่งเลย
มาจากจูนเหรอ มาจากจูนเหรอ
ไม่หรอ
ไม่เธอ
อ๋อ ไอ อ๋อ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อืม ปล่อยทางไหนเดี๋ยว คงต้องต้องไหลแหละ มันเยอะมากเลยอ่ะ เดือนนี้ตั้งวันหยุดไว้เจ็ดวัน ก็จะมีวันหยุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นวันเกิดพี่บอยด้วยเนาะ ก็ก็คุยกันไว้ว่าจะอยู่ที่บ้านไม่จัดงานไม่อะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อจะมีช่วง วันที่ยี่สิบสาม ถึงยี่สิบห้าเดี๋ยวพาทีมงานไปเที่ยว ทุกคนเลยค่ะอรดีแบนแล้วก็ครอบครัวนี่แหละพาน้องเพชรน้องพลอยไปทะเล ที่จันทบุรีค่ะ ก็จะเป็น วันหยุด พักผ่อน เจ็ดวัน กลับมาก็ยี่สิบห้าใช่ไหมก็หยุดว่างอีกสองวันน่าจะเป็นสองวันนั้น ถ้าจะขายผ้านะ ขายเสื้อผ้า เริ่มอิ่มแล้วนี่ คือเราต้องลด ขนาดปริมาณให้มันลดลงก่อนแล้วก็เพราะเราจะ หดไปเองมันก็มีพี่หลายคนนะที่เขา บอกสูตรวิธีลดน้ำหนักกินกินปริมาณเยอะก็ได้แต่ว่าต้องกินของที่มันมีประโยชน์อ่ะ อืม นุกว่าพี่แอนสูงประมาณร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบแปดค่ะ แอนจะบอกให้ฟังนะว่า แอนไม่ได้ไม่ได้แคร์ว่าใครจะบอกว่าแอนผอมไปหรืออ้วนไป แต่ แอนแค่อยากทำให้แอนอยากจะชนะใจตัวเองว่า คือตอนที่เราอ้วนเกินไปอ่ะเหมือนเรารู้ตัวเองอยู่แล้วแหละแล้วมันมันทำให้เราไม่ชอบตัวเอง มันทำให้เราไม่รักตัวเองก็เลยตั้งใจที่จะ ลดน้ำหนักเพื่อที่จะให้เรารักตัวเองมากขึ้นแล้วพอมันลดลง น้ำหนักเราลดลงเราใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นเราโคตรมีความสุขเลยทุกคน โคตรมีความสุขเลย นั่นแหละมันคือความสุข เพราะฉะนั้นอะไรที่จะที่ทำให้ตัวเองมีความสุขก็ทำเถอะค่ะอยากทำสวยก็เก็บเงินไว้ทำสวยอยากทำอะไรก็ก็เก็บเงินไว้ทำอันนั้น แล้วก็ทำมันไปเลยทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ชีวิตเราก็จะแฮปปี้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราจะมัวแต่ไปแคร์คนอื่นว่า อ้วนไปนะคะผอมไปนะคะหรือ พอแล้วนะอย่าลดอีกหรือต้องกินแล้วอะไรเงี้ยเออคือคือคืออันนี้มันฟังได้แต่ว่า แต่เราก็ต้องเราก็ต้องเชื่อเสียงในในหัวของเราให้มันมากที่สุดดีกว่า มันจะได้มีความสุข แล้วอีกอย่างคือที่เราขึ้นมาเราขึ้นมาไม่เยอะ คือ ปกติน้ำหนักจะอยู่ที่ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม แล้วขึ้นมาห้าสิบแปด มันขึ้นไม่ได้เยอะเลยนะ มันขึ้นไม่ได้เยอะเลยมันก็เลยลดเร็ว มีแต่คนจะเข้าใจว่า เราต้องดูน้ำหนักตั้งแต่ตอนแรกก่อนตอนที่แต่งงานน่ะตอนนั้นนะคิดว่าผอมแล้วตอนนั้นน้ำหนักห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด แล้วมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกสองกิโลทำให้เราได้หุ่นปัจจุบันในช่วงหนึ่ง แล้วก็ พอมาเริ่มวิตามินกินมีน้องเนี่ยวิตามิน เร่งให้มันมีลูก มันก็ต้องกินข้าว จากปกติเรากินมื้อเดียวก็ต้องกินให้มันครบสามมื้อ มันจะได้แข็งแรงอ่ะอืมมันจะได้มีลูกได้ บวกกับมันต้องเร่งสู้กับเวลาเพราะว่ายายเนี่ยเขาแก่แล้วแล้วเขาป่วยแล้ว ทำทุกอย่างโดยที่ไม่ได้สนใจว่าหุ่นมันจะเป็นยังไงณตอนนั้น อืม แล้วทีนี้พอ พอหลังจากนั้นมามันก็เนี่ยมันก็ไม่เคยชั่งเลยเพราะกลัว ก็รู้แหละว่าตัวเองอ้วนอ่ะรู้อยู่ แต่เสียใจตรงตรงที่มันเสียใจไม่ได้เสียใจที่แบบ มันจะมีมีคนมาตั้งประเด็นอะไรมันไม่ได้เสียใจตรงนั้นแต่ว่าเสียใจตรงที่ว่าบางทีมัน มันเหมือนเป็นเรื่องคอขาดบาดตายมากเลยเนาะกับการที่เรา เรา เราแค่อวบขึ้นหรืออ้วนขึ้นใส่ชุดอะไรก็ไม่สวยอะไรเงี้ย หรือคนจะทักมันแบบ เขาเลือกที่จะทัก สิ่งภายนอกที่เขาเห็นก่อน แทนที่จะถามว่าพี่แอนคิดถึงนะไม่ได้เจอกันนานเลย พี่แอนวันนี้สนุกมาก มันเลยกลายเป็นแบบเขาต้องมาทักเราว่า พี่อ้วนขึ้นไหมเนี่ย ไปทำอะไรมาเนี่ย นี่คือสิ่งที่เราเสียใจ แต่การลดน้ำหนักมันไม่ใช่ว่าเราลดเพื่อคนเหล่านั้น เราลดเพื่อตัวเราเอง เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากลดอยู่แล้วไงตั้งแต่แรก อืม เราลดเราอยากลดตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วทีนี้ ฝากด้วยนะคะฝากไปตัดลงด้วยก็ได้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้สภาพชุดนอน